Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. As you fade away.
สรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่องสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลกเล่มที่ 13 ตอนที่ 9 จะไม่ให้อภัยเจ้าเบฮิมอธนั่นเด็ดขาดเอ๊ะ อะไรนะมุโคดะสะดุ้งให้กับเสียงกิ่งไม้ที่สั่นไหวพร้อมกับหันไปมองทางนั้นอย่างระมัดระวังอะไรกันเนี่ยแค่ลมพัดเองเหรอเนี่ยมุโคดะพึมพำตอนนี้เขาอยู่ในโหมดระวังตัวอย่างถึงที่สุด สุดท้ายแล้วมุโคดะก็ลงเอยด้วยการที่ต้องมารอในลานกว้างที่ผู้เฒ่ากรล่อนลงมาจอดในตอนแรกพร้อมกับการเตรียมอาหารเย็นให้กับทุกคนด้วยตอนนี้มุโคดะมีบาเรีย2ชั้นของเฟลและผู้เฒ่ากรที่ได้สร้างเอาไว้ปกป้องอยู่ก่อนที่พวกเขาจะออกไปล่าหากเป็นแบบนี้แม้ว่าเผชิญหน้ากับเบฮิมอสมุโคดะก็จะไม่เป็นอะไรแล้วดังนั้นมุโคดะจึงคิดว่ามันน่าจะโอเคเพราะเขาเชื่อในตัวเฟลและผู้เฒ่ากรอย่างไรก็ตามหลังจากที่สร้างบาเรียเสร็จแล้วเฟลและผู้เฒ่ากรโดราจังกับซุยต่างก็พากันออกไปล่าและปล่อยให้มุโคดะได้อยู่คนเดียวในสถานที่แบบนี้มุโคดะก็เลยอดที่จะกังวลไม่ได้เฟลบอกว่าเจ้าควรทำอาหารรอพวกข้าอยู่ที่นี่หากเจ้าตามข้าไปแล้วล่ะก็ข้าก็จะไม่สามารถสู้ได้อย่างสุดตัวดังนั้นมันจึงจะเป็นการดีกว่าที่เจ้าจะอยู่ที่นี่มุโคดะกำลังคิดว่าที่เฟลพูดอ้อมๆแบบนั้นสงสัยเขาจะคิดว่ามุโคดะเป็นตัวถ่วงงั้นถ้าพูดถึงขนาดนั้นก็บอกว่ามุโคดะเป็นตัวถ่วงแข้งถ่วงขาเลยจะดีกว่าและเมื่อถูกปฏิเสธมุโคดะก็รู้สึกเศร้าแล้วสุดท้ายมุโคดะก็ได้รออยู่ในที่แห่งนี้เพียงแต่ผู้เดียวเพราะการตามไปด้วยแล้วถ่วงแข้งถ่วงขาผู้อื่นนั้นมันไม่มีประโยชน์อะไรเขาต้องทำใจแข็งในการอยู่คนเดียวเท่านั้นแล้วพวกเฟลก็ออกไปล่ากันอย่างมีความสุขแต่อย่างไรก็ตาม อะไรกันเนี่ยมีเสียงอะไรบางอย่างดังอยู่ไกลๆทำให้มุโคดะอดที่จะสติแตกไม่ได้เมื่อมุโคดะอยู่คนเดียวสถานการณ์แบบนี้ก็เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆเขาอดไม่ได้ที่จะตกใจกับเสียงอะไรบางอย่างที่อยู่รอบตัวแม้แต่เสียงลมพัดก็สามารถทำให้มุโคดะสติแตกได้ใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนทั้งเฟลและผู้เฒ่ากรต่างก็บอกว่าบาเรียนี้สามารถป้องกันได้ทุกอย่างเราจะปลอดภัยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามมุโคดะพึมพำกับตนเองเช่นนั้น เน้นทำอาหารดีกว่าไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลมุโคดะกล่าวเช่นนั้นสิ่งที่เขาทำอยู่ในตอนนี้คือลูกชิ้นทอดวันก่อนมุโคดะกับซุยทำเนื้อสับและหมูสับเยอะมากๆมุโคดะจึงคิดว่าคงจะดีถ้าทำลูกชิ้นกินกับซอสรสเปรี้ยวหวานเป็นอาหารเย็นแล้วก็ทำซุปลูกชิ้นอีกอย่างด้วยผสมหมูดันเจียนสับหัวหอมสับไข่เกล็ดขนมปังสาเกน้ำมันงาขิงขูดใช้แบบหลอดซีอิ๊วเกลือและพริกไทยใส่ส่วนผสมที่ว่ามาลงในชามพร้อมกับบอกตัวเองว่าสงบสติอารมณ์ก่อนจะลงมือทำจากนั้นก็ผสมเนื้อในชามให้ส่วนผสมต่างๆเข้ากันได้ดีและให้เนื้อมีความหนืดเล็กน้อยจากนั้นมุโคดะก็นวดเนื้อในชามไปเรื่อยๆพร้อมกับบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร พอนวดไปสักพักโอเคเท่านี้ได้แล้วมั้งจากนั้นก็ปั่นส่วนผสมที่ได้ให้เป็นลูกชิ้นกลมๆเวลานำไปทอดมันจะหดตัวเล็กน้อยดังนั้นจึงปั้นให้ลูกชิ้นมีขนาดใหญ่นิดนึงเมื่อปั้นลูกชิ้นเสร็จแล้วก็ให้ค่อยๆนำไปทอดในน้ำมันจนเป็นสีเหลืองทองใจเย็นๆใจเย็นๆมุโคดะพูดกับตัวเองแบบนั้นไปเรื่อยๆพอลูกชิ้นทอดกลายเป็นสีน้ำตาลทองสวยงามก็นำขึ้นมาพักไว้บนถาดที่ปูด้วยกระดาษทิชชู่สำหรับทำอาหารจากนั้นก็ทอดลูกชิ้นต่อไปเรื่อยๆเพราะยังไงก็ทำให้พวกเฟลกินด้วยอยู่แล้วจึงต้องทำให้มีปริมาณมากๆมุโคดะทอดลูกชิ้นไปก็บอกกับตัวเองไปว่าไม่เป็นไรไปเรื่อยๆด้วยเหมือนกันเมื่อทอดลูกชิ้นเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการทำซอสเปรี้ยวหวานเติมน้ำลงไปใส่ซอสมะเขือเทศน้ำส้มสายชูซีอิ๊วน้ำตาลทรายสาเก มิรินและแป้งมันฝรั่งใส่ลงไปในหม้อจากนั้นก็ตั้งไฟเคี่ยวจนซอสเริ่มข้นหลังจากนั้นก็ให้ใส่ลูกชิ้นลงไปในกระทะตั้งไฟให้ร้อนและแบ่งซอสเปรี้ยวหวานราดลงไปผัดต่อให้ซอสเข้ากันดีกับลูกชิ้นทอดวางผักกาดหอมลงไปบนจานเพื่อแต่งจากนั้นก็วางลูกชิ้นที่ผัดซอสเปรี้ยวหวานเสร็จแล้วลงไปและโรยด้วยงาขาวเป็นการปิดท้ายเสร็จแล้วลูกชิ้นทอดรสเปรี้ยวหวานว่าแล้วมุโคดะก็หยิบลูกชิ้นหนึ่งชิ้นเข้าไปในปากเพื่อชิมมันคอยยังชั่ว อร่อยมากลูกชิ้นกรอบนอกนุ่มในซอสเปรี้ยวหวานเนี่ยก็ไม่อาจจะต้านทานได้มุโคดะบอกกับตัวเองเช่นนั้นในขณะที่มุโคดะกำลังตัดสินใจว่าจะลองชิมอีกคำดีหรือไม่เขาก็ได้ยินเสียงคำรามอึกกระทึกคึกโครมดังก้องไปทั่วบริเวณมุโคดะจึงร้องออกมาด้วยความสติแตกเหมือนเดิมและเมื่อมองหาต้นตอของเสียงด้วยความตกใจ มุโคดะก็ได้เห็นร่างที่คุ้นเคยกำลังพุ่งตรงมาหาตนยังที่โล่งแห่งนี้มันผลักต้นไม้ล้มละเนระนาดตามทางที่มันวิ่งมา เบฮิมอสขณะที่มุโคดะกำลังตื่นตระหนกเบฮิมอสก็ล็อกเป้าหมายที่มุโคดะและพุ่งตรงมาหามุโคดะด้วยความเร็วพร้อมกับพื้นที่สั่นสะเทือนเฮ้อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา มุโคดะพยายามวิ่งหนีโดยที่ปล่อยเตาเวทมนต์อันล้ำค่าของตนเอาไว้ตรงนั้นเขาถูกเบฮิมอสวิ่งตามทันอย่างรวดเร็วซึ่งดูเหมือนมันจะเคลื่อนไหวได้ไวมากต่างจากร่างกายอันมหึมาของมันเห็นแบบนั้นมุโคดะก็ลองกรีดเลยอุ้งเท้าหนาๆของเบฮิมอสเหวี่ยงขึ้นมาก่อนจะฟาดลงมาหมายจะทับหัวของมุโคดะให้บี้แบนไม่นะไม่นะ มุโคดะตะโกนออกมาเช่นนั้นในตอนที่มุโคดะหลับตาปีด้วยความหวาดกลัวทุกอย่างก็ดูแน่นิ่งไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นต่อจากนั้นหรือจะพูดให้ถูกก็คือการโจมตีด้วยอุ้งเท้าของเบฮิมอสถูกหยุดยั้งไว้ด้วย barrier ของผู้เฒ่ากรและ barrier ของเฟลเมื่อมุโคดะลืมตาขึ้นมามองด้วยความหวาดกลัวเขาก็เห็นเงาสีดำของอุ้งเท้าเบฮิมอสที่ปรากฏเหนือศีรษะของตนต้องขอบคุณ barrier ของเฟลและผู้เฒ่ากรจริงๆช่วยได้มากเลยละมุโคดะบอกกับตนเองเช่นนั้นแต่มันก็เป็นช่วงเวลาเพียงแค่ช่วงสั้นๆที่ได้รู้สึกโล่งใจกับการรอดตายอย่างปาฏิหาริย์ครั้งนี้เพราะว่าเบฮิมอสยังคงโกรธที่ไม่สามารถจัดการมุโคดะได้มันยังพยายามบดขยี้มุโคดะต่อด้วยการเหวี่ยงอุ้งเท้าของมันซ้ำแล้วซ้ำเล่ามุโคดะก็ร้องกรีดเลยเขากรีดออกมาตลอดการโจมตีของเบฮิมอสนั้นแม้เขาจะตะโกนออกไปว่าเซ หรือพยายามบอกให้เบฮิมอสยอมแพ้ซะเบฮิมอสก็ยังคงโจมตีต่อมาเรื่อยๆมุโคดะจึงบอกกับมันไปว่าความทนทานของ barrier นี้นายไม่มีทางเอาชนะได้หรอกมุโคดะรอดมาได้เพราะ barrier แต่เขาก็เริ่มกังวลเกี่ยวกับความทนทานของมันแล้วพอเบฮิมอสนั้นโจมตีไม่ยอมหยุดมุโคดะเลยพูดว่าเซจะไปไหนก็ไปและเหมือนกับว่าความปรารถนาของมุโคดะนั้นเป็นจริงการโจมตีของเบฮิมอสได้หยุดลงเปลี่ยนจากการใช้อุ้งเท้าโจมตีเป็นการอ้าปากเขมือบมุโคดะแทนคราวนี้จะกัดฉันงั้นเหรอมุโคดะพึมพำปากอันกว้างใหญ่ของสัตว์ร้ายที่มีเขี้ยวแหลมคมกำลังอ้าออกกว้างต่อหน้ามุโคดะแต่อย่างไรก็ตามสิ่งนั้นมันถูกขัดขวางไว้โดย barrier ของเฟลและผู้เฒ่าก่อนอีกเช่นเดิมเบฮิมอสพยายามโจมตีทุกทิศทางใส่มุโคดะและพยายามจะกินมุโคดะให้ได้และแน่นอนว่ามุโคดะก็ร้องกรีดออกมาเหมือนเดิมจากนั้นเบฮิมอสก็มองหน้ามุโคดะด้วยความรังเกียจมุโคดะจึงบอกว่าเซ ชิวๆไปไหนก็ไป ได้โปรดเถอะทุกคนรีบกลับมาเร็วๆเข้าเซ มุโคดะพยายามอดทนเพื่อให้เบฮิมอสจากไปโดยภาวนาเช่นนั้นและกำลังกังวลว่าบาเรียจะพังหรือเปล่าความปรารถนาของมุโคดะไร้ประโยชน์และสิ่งถัดไปที่เบฮิมอสพุ่งเป้าไปหาก็คือลูกชิ้นทอดซอสเปรี้ยวหวานที่มุโคดะทำเตรียมเอาไว้สำหรับทุกคนมันวางอยู่บนโต๊ะข้างเตาเวทมนต์ที่อยู่ด้านหลังเบฮิมอสเบฮิมอสส่งเสียงดังลั่นขณะมุ่งหน้าไปหาลูกชิ้นทอดนั้นก่อนที่มันจะกินลูกชิ้นทอดที่วางอยู่ตรงนั้นไปจนหมดและทำลายโต๊ะไม้กับจานชามที่มุโคดะเตรียมเอาไว้มุโคดะคิดว่ามันจะจากไปหลังจากกินลูกชิ้นทอดเสร็จแต่ทว่าก่อนที่มุโคดะจะทันรู้ตัวมันก็เริ่มกินน้ำมันที่วางอยู่บนเตาและซอสเปรี้ยวหวานที่มุโคดะทำเตรียมเอาไว้บนนั้นอีกด้วยมุโคดะจึงบอกว่าเซ หยุดนะแกกำลังจะทำลายเตาเวทมนต์ของฉันตอนนี้เตาเวทมนต์ของมุโคดะถูกพังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแย่ซะแล้วสิผู้เฒ่ากรเฟลโดลาจังทุกคนรีบกลับมาทีเถอะมุโคดะภาวนาเช่นนั้นเขาเริ่มด่ามุโคดะเริ่มใช้โทรจิตเรียกทุกคนเช่นนั้นเขาไม่รู้ว่าทุกคนอยู่ที่ไหนหรือพวกเขาจะได้ยินหรือไม่แต่มุโคดะก็พยายามเรียกโดยใช้โทรจิตเช่นนั้นในขณะเดียวกันเบฮิมอสก็ทำทุกอย่างที่มันอยากจะทำโดยการกินส่วนผสมทุกอย่างที่มุโคดะเตรียมเอาไว้จนหมดส่วนเตาเวทมนต์นั้นมุโคดะคิดว่ามันพังไปเป็นที่เรียบร้อยแถมยังโดนถีบล้มไปด้านหลังอีกต่างหากมุโคดะเริ่มฉุนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไอ้เจ้าเบฮิมอสเวรนี่มุโคดะพึมพำเช่นนั้นเมื่อเห็นเตาเวทมนต์สุดรักของตนถูกถีบเขาหยิบหอกมิดทิวที่ซุยสร้างให้ออกมาจาก item box และแทงไปที่ด้านหลังของเบฮิมอสบ้าเอ้ยทำไมแทงไม่เข้าละเนี่ยมุโคดะกล่าวแม้จะเป็นหอกมิดทิวที่มีความคมเป็นเลิศแต่ก็ไม่สามารถโจมตีทะลุผิวหนังที่แข็งและหนาของเบฮิมอสได้ถึงกระนั้นมุโคดะก็พยายามแทงมันเข้าไปซ้ำๆแต่มันก็ไม่ได้ผลเบฮิมอสตวัดแขนมาที่มุโคดะราวกับจะเยาะเย้ยเขามุโคดะจึงถูกเหวี่ยงกระเด็นไปหลายสิบเมตรหลังจากนั้นมุโคดะก็ถูกกลิ้งไปรอบๆเหมือนกับหนูที่อยู่ในลูกบอลบาเลียเหมือนกับว่าเบฮิมอสกำลังเล่นกับมุโคดะมันคงจะพยายามบอกให้มุโคดะทำอาหารให้มันกินเพิ่มละมั้งแต่ยังไงก็เถอะเจ้านี่ไม่ยอมไปไหนสักทียังไงก็ต้องขอบคุณบาเลียของเฟลและผู้เฒ่ากรที่สามารถป้องกันความเสียหายต่างๆได้แต่ลูกชิ้นทอดที่มุโคดะเพิ่งทำเสร็จถูกกินไปจนหมดแล้วเตาเวทมนต์อันล้ำค่าก็ถูกทำลายไปเป็นที่เรียบร้อยมุโคดะได้แต่อธิษฐานอย่างจริงจังว่าให้เบฮิมอสที่เป็นรากเหง้าแห่งความชั่วร้ายทั้งปวงนี้หนีไปเร็วๆและในตอนที่มุโคดะกำลังคิดแบบนั้นเบฮิมอสก็หยุดเคลื่อนไหวไปอย่างกระทันหันก่อนที่มันจะหันหลังแล้ววิ่งเข้าป่าไปอย่างรวดเร็วมุโคดะได้แต่พูดกับตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขารู้สึกโล่งใจเมื่อได้เห็นเบฮิมอสจากไปในที่สุดแต่ว่าเราควรจะทำยังไงดี มุโคดะกำลังนึกคิดเวลาทำอาหารนั้นมีเหลือเฟือแต่ตอนนี้มุโคดะไม่มีเตาเวทมนต์ที่จะใช้ทำอาหารแล้วและก็เป็นไปไม่ได้ที่จะทำการซ่อมแซมเตาตรงนี้ด้วยเตานี้เป็นเตาเวทมนต์ที่มุโคดะรักและหวงแหนมากที่สุดเพราะเขาใช้มันมาโดยตลอดจนถึงตอนนี้ขณะที่มุโคดะกำลังไหลตกด้วยความผิดหวังพวกเฟลและคนอื่นๆก็พากันกลับมาข้าได้รับข้อความให้รีบกลับมาโดยเร็วพวกข้าเลยพากันขี่กรจีกลับมาแต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเฟลกล่าวถามเช่นนั้นทุกคนต่างประหลาดใจกับสภาพอันเลวร้ายที่อยู่ตรงหน้ามุโคดะจึงได้บอกทุกคนไปว่าเพราะเจ้าเบฮิมอสเพราะเจ้าเบฮิมอสนั่นแท้ๆหลังจากนั้นมุโคดะก็ได้บอกทุกคนว่าตนที่กำลังเตรียมอาหารเย็นอยู่นั้นได้ถูกโจมตีโดยเจ้าเบฮิมอสที่โผล่ออกมาอย่างกระทันหันพร้อมกับทำลายเตาเวทมนต์ของฉันไปแล้วด้วยมุโคดะยังบอกอีกว่าส่วนฉันนั้นสบายดีเพราะได้ barrier ของเฟลและผู้เฒ่าก่อนป้องกันเอาไว้เฟลก็บอกว่ามันแน่อยู่แล้ว barrier ของข้าและกอนจินั้นไม่มีทางที่จะถูกทำลายโดยเบฮิมอสได้หรอกนะมุโคดะก็บอกอีกว่าแต่ว่าลูกชิ้นที่ฉันทำเตรียมเอาไว้สำหรับมื้อเย็นน่ะถูกกินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกทั้งเตาเวทมนต์ก็ยังพังไปแล้วด้วยพอมุโคดะบอกแบบนั้นทุกคนก็มีสีหน้าตกใจทันทีนานี้เจ้านั่นกินอาหารเย็นของเราไปงั้นเหรอไอ้เจ้าเบฮิมอสนั่นไม่นะซุยไม่มีทางยกโทษให้คุณเบฮิมอสนิสัยไม่ดีที่กินข้าวของซุยไปหรอกนะ ใครกันที่มันข้ากินข้าวเย็นของข้าโดยไม่ได้รับอนุญาตมันสมควรตายช่างน่ารำคาญนักพวกเราไปตามล่ามันกันดีกว่า ใจเย็นๆก่อนเฟล โดลาซุยยังไงก็ตามพรุ่งนี้เราจะออกไปล่าเจ้านั่นด้วยกันเราต้องตามล่าไอ้หน้านอนนั่นให้ได้และจับมันมาสั่งสอนให้ถึงที่สุดแน่นอนกอนจิเราจะต้องสั่งสอนให้เจ้านั่นรู้ว่าการขโมยของของเรานั้นแล้วหนีไปมันมีโทษหนักหนาสาหัสเพียงใดเฟลผู้เฒ่าก่อนโดราจังและซุยต่างพากันพูดออกมาเช่นนั้นด้วยรอยยิ้มที่น่ากลัวส่วนมุโคดะนั้นได้แต่คิดว่าเจ้าพวกนี้น่ากลัวเกินไปแล้วแต่ถึงอย่างนั้นมุโคดะก็มีความแค้นต่อเบฮิมอสอยู่แม้มุโคดะจะเหนื่อยล้าแต่เมื่อทุกคนกลับมาแบบนี้แล้วเขาก็รู้สึกโล่งใจและความเหนื่อยล้ายิ่งถาโถมใส่มุโคดะมากขึ้นไปอีกเฮ้เจ้านายเจ้านายเป็นอะไรหรือเปล่า ซุยเข้ามาถามมุโคดะเช่นนั้นเมื่อเห็นมุโคดะนั่งลงกับพื้นด้วยความเหนื่อยล้า มุโคดะก็บอกว่าฉันสบายดี แค่เหนื่อยนิดหน่อยนะซุยจึงบอกว่าซุยหิวแล้วเจ้านายซุยหิว มุโคดะก็บอกว่าเข้าใจแล้ว แต่ขอโทษนะซุย อาหารเย็นที่เตรียมเอาไว้ ถูกเบฮิมอสกินไปหมดแล้วละ ดังนั้นมื้อเย็นวันนี้จึงมีแต่ขนมปังหวาน ว่าแล้วมุโคดะก็เปิดเน็ตซูเปอร์ออกมาและซื้อขนมปังหวานจำนวนมาก ให้กับทุกคน ซุยก็บอกว่าซุยชอบกินของหวานนะ แต่ซุยอยากกินเนื้อเป็นมื้อเย็น มุโคดะก็บอกว่าขอโทษนะซุย พรุ่งนี้ถึงบ้านแล้ว ฉันจะทำลูกชิ้นที่เราควรจะได้กินวันนี้ ให้กินนะ ดังนั้นวันนี้ต้องกินนี่ไปก่อน พอมุโคดะบอกแบบนั้น ซุยก็ทำหน้าเศร้าออกมา มุโคดะจึงบอกว่า ไม่เอาหน้าซุย เจ้าเบฮิมอสที่กินข้าวเย็นของเราไปวันนี้จะต้องถูกสั่งสอน พรุ่งนี้เราจะออกไปตามล่าเจ้านั่นสุดล่าฟ้าเขียวเลยละ ซุยก็บอกว่า คุณเบฮิมอสกินข้าวเย็นของซุยไป คุณเบฮิมอสนิสัยไม่ดีเลย ดังนั้นคนนิสัยไม่ดี ต้องโดนอะไรนะ ซุยกล่าวออกมาเช่นนั้นด้วยความกระตือรือร้น พร้อมกับดวงตาที่มีไฟของความโกรธแค้น มุโคดะก็บอกว่าใช่แล้ว พรุ่งนี้ฉันก็จะออกตามล่าเจ้านั่นด้วย เฟลที่ได้ยินจึงถามว่าเจ้าจะไปด้วยงั้นเหรอ มุโคดะก็บอกว่าใช่แล้ว ฉันรู้สึกกลัวนิดหน่อย แต่ก็จะไปด้วย เพราะเจ้านั่นทำลายเตาเวทมนต์อันล้ำค่าของฉันไป ฉันไม่สามารถระงับความโกรธนี้ได้ เว้นเพียงแต่ว่าฉันจะได้ฟาดมันอย่างจังสักครั้ง มุโคดะกล่าวเช่นนั้น ดังนั้นนี่จึงเป็นการตัดสินใจแล้วว่ามุโคดะจะไปตามล่าเบฮิมอสด้วยในวันพรุ่งนี้ และในวันนี้พวกเขาก็กินขนมปังหวานเป็นมื้อเย็น ซึ่งมุโคดะได้เตรียมขนมปังหวานไว้สำหรับพรุ่งนี้เช้าแล้วด้วย และวันนี้พวกเขาก็เข้านอนกัน โดยการค้างแรมกลางป่า เป้าหมายของวันพรุ่งนี้คือ ตามล่าเบฮิมอส แล้วก็จบตอนที่ 9 ของการสรุปเนื้อหาแปลมั่วนิยายเรื่องสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก เล่มที่ 13 หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย